เชียร์ฑิฆัมพรโพสต์ภาพร่วมเฟรมนางเอกดังเพื่อนรักคบกันมานานถึง ยี่สิบ ปี เรียกว่าโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับสาวเชียร์ฑิฆัมพรที่ได้ก้าวเข้าวงการบันเทิงผ่านการประกวดเวที Miss Teen Thailand สองพันสอง ที่ผ่านมาเชียร์ยังมีผลงานออกมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นละครที่สร้างชื่ออย่างเบญจาคีตาความรัก อุ่นไอรัก คมแฝก รุกฆาตทางช่องเจ็ด ปัจจุบันเชียร์ได้ผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระ และเธอยังทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ชื่อแบรนด์ว่าชาเม่ด้วย ล่าสุดเชียร์ได้โพสต์ภาพคู่กับสาวขวัญอุสามณีที่ได้มาเจอกันในรายการแฉ โดยเชียร์ยังลงแคปชั่นว่า About last night with at ขวัญอุสานาย หลังจากที่เชียร์ออกมาโพสต์ภาพก็ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาชมในความน่ารักของเพื่อนคู่นี้กันเพียบ ถึงจะแยกย้ายจากช่องเดิมไป แต่มิตรภาพยังคงไม่เปลี่ยนแปลง